ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นักโทษที่สวยงาม หลังจากคุณนางเหยียหลิงจากไป จางลั่วเฉินก็กระตุ้นพลังในลูกปัดสิบสองเม็ดซ่อนไอพลังของเขาและตามรอยนางไป มีอุโมงค์ลงไปใต้ดิน มีอักขระค่ายกลที่ซับซ้อนที่ทางเข้า และมีขุนนางระดับสาม สิบหกคนคอยเฝ้าทางเข้า ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักโทษมีความสำคัญเพียงใด ขุนนางเหยียหลิง ขุนนางระดับสามสองคนซึ่งเดิมนั่งอยู่ยืนขึ้นและทำความเคารพขุนนางเหยียหลิง ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นใช่ไหม ขุนนางเหยียหลิงถาม ไม่มี ขุนนางเหยียหลิงพยักหน้าและกดไปข้างหน้า ทันใดนั้นข้อความอักขระปรากฏขึ้นในอากาศ นิ้วของนางกลายเป็นเงา และชี้ไปที่ก้าวกลไกบนค่ายกล ซึม อักขระบนค่ายกลกลายเป็นสีดำ และขุนนางเหยียนหลิงก็หายไปในความมืด จางลั่วเฉินมองไปในความมืด หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็ทำการบิดเบือนมิติและเข้าไปข้างใน มีพื้นที่มืดสนิทอยู่ใต้ปราสาทโบราณ มีเสาหินสูงประมาณเจ็ดสิบจ้างอยู่ตรงกลางของพื้นที่ที่มืดมิด และมีหญิงสาวสวยสวมชุดเกราะสีม่วง ซึ่งถูกพันธนาการด้วยโซ่พันธนาการเซียนห้าเส้น ผู้หญิงคนนั้นมีส่วนเว้าส่วนโค้ง หน้าอกใหญ่ และเอวของนางก็บาง ผิวของนางเรียบเนียนและซีด แม้ว่านางจะเป็นนักโทษ แต่นางก็ยังมีเสน่ห์ที่ไม่มีใครเทียบได้ คุณนางเหยียนหลินเดินเข้าไปในพื้นที่ใต้ดิน และเกิดเปลวไฟบนฝ่ามือซ้ายของนาง ทำให้เกิดแสงสว่างในความมืด ผู้หญิงที่ถูกล่ามโซ่อยู่บนหินลืมตาขึ้น จ้องมองคุณนางเหยียนหลิงและพูดว่า ทำไมเจ้าไม่ฆ่าข้า เพราะเจ้ามีค่ามากกว่าหากมีชีวิตอยู่ คุณนางเหยียนหลิงกล่าว ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า จริงเหรอ เจ้าหญิงของเจ้ากลายเป็นข้าอย่างสมบูรณ์แบบแล้วไม่ใช่เหรอ คุณนางเหยียนหลินยิ้มและพูดว่า หายากที่หาคนที่มีพรสวรรค์แบบเจ้า และด้วยรูปร่างหน้าตาของเจ้า เจ้าสามารถขายในราคาที่ดีกว่า หากเรานำเจ้ากลับไปที่โลกอเวจี ซึ่งอาจมีราคาสูงกว่าราชาเซียนหลายคน ผู้หญิงคนนั้นยิ้ม ข้าได้ยินมาว่า เผ่าพันธุ์โหลซาเลี้ยงมนุษย์จำนวนมากเป็นอาหาร และพวกเจ้ายังเปลี่ยนโลกใหญ่ให้เป็นฟาร์มปศุสัตว์ หลังจากพิชิตโลกใหญ่ได้แล้ว ฟังดูเป็นความจริงในตอนนี้ คุณนางเหยียนหลิง กล่าวว่า เจ้ารู้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น สมาชิกที่มีอำนาจหลายคนของเผ่าโหลซา ชอบที่จะรวบรวมชนชั้นสูงของมนุษย์ และฝึกฝนพวกเขาให้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นทาสในการต่อสู้ สมาชิกที่มีอำนาจหลายคนยินดีจ่ายในราคาสูงเพื่อเจ้า ข้ารู้ จู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็มองไปที่ข้างหลังขุนนางเหยียหลินและดูสับสน ขุนนางเหยียหลินสังเกตเห็นบางอย่างเช่นกัน และมองไปข้างหลังของนางทันที ขุนนางเหยียหลินรวบรวมปราณเซียนทั้งหมดของนางและเปลวไฟในมือของนางก็ลุกโชนกลายเป็นนกแปลกๆขุนนางเซียนธนูเหรอ ขุนนางเหยียหลินตกใจ แต่นางไม่ลดการป้องกันลงเพียงเพราะเป็นขุนนางเซียนธนู ท้ายที่สุด ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าไปในคุกของพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจได้ เจ้าเข้ามาได้ยังไง ขุนนางเหยียหลินถาม จางเฉินกล่าวว่า ข้าตามเจ้ามา ขุนนางเหยียหลินไม่เชื่อเขาเพราะนางรู้จักขุนนางเซียนธนูดีกว่าคนอื่นดังนั้นนางจึงรู้ว่าขุนนางเซียนธนูไม่มีพลังมากพอที่จะติดตามนางโดยที่นางไม่ทันสังเกต เจ้าไม่ใช่ขุนนางเซียนธนู ขุนนางเหยียนหลินสังเกตเห็นจุดอ่อนบางอย่างซึ่งจางลั่วเฉินแสดงโดยตั้งใจ จางลั่วเฉินไม่มีประโยชน์ที่จะพรางตัวอีกต่อไป ดังนั้นไอพลังของเขาจึงเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินเดินไปที่ขุนนางเหยียนหลินและรูปร่างของเขาก็เปลี่ยนไปทุกย่างก้าวที่เขาก้าว ในขณะเดียวกัน เขาปล่อยเขตแดนมิติและครอบคลุมขุนนางเหยียนหลิน หลังจากผ่านไปสิบเก้าจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนกลับมาเป็นเหมือนเดิม จางลั่วเฉิน ขุนนางเหยียนหลินจำเขาได้ ฟุบ ขุนนางเหยียนหลินโบกมือให้ความอบอุ่นของนางและนกไฟสองตัวที่ยาวกว่าร้อยฟุตพุ่งออกไปหาจางลั่วเฉินพร้อมกับลูกไฟที่ลุกโชนสองตัว ขุนนางเหยียนหลินรู้ว่านางไม่ใช่คู่ต่อสู้ของจางลั่วเฉิน ดังนั้นนางจึงใช้วิชากายที่เร็วที่สุดของนางทันทีและบินไปที่ทางออก ตราบใดที่ข้าสามารถออกไปจากพื้นที่และกระจายข่าวได้จางลั่วเฉินก็จะไม่สามารถออกไปได้ เป็นไปไม่ได้ที่นางจะเอาชนะจางลั่วเฉินแต่คุณนางเหยียนหลินมั่นใจว่านางสามารถหลบหนีจากจางลั่วเฉินได้ ตุ้ม จางลั่วเฉินรีบออกมาจากเปลวเพลิงเซียนและทันใดนั้นเขาก็อยู่ข้างหลังของคุณนางเหยียนหลินแล้ว เป็นไปได้ยังไง คุณนางเหยียนหลินสังเกตว่านางอยู่ห่างจากทางออกสองร้อยจ้างแต่จางลั่วเฉินอยู่ห่างจากนางเพียงสามสิบจ้าง เขาเร็วเกินไป คุณนางเหยียนหลินต้องหยุดหันกลับมาและพยายามต่อสู้กับจางลั่วเฉินโดยตรง กริดเซียน คุณนางเหยียนหลินหายใจเอากริดที่ยาวหนึ่งฟุตออกมาแล้วมันก็บินออกไป กริดไม่ได้มุ่งเป้าไปที่จางลั่วเฉิน แต่มันบินไปทางพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจ นางเชื่อว่าจางลั่วเฉินมาที่นี่เพื่อนางสนมวิญญาณเพลิงปีศาจดังนั้นเขาจะพยายามช่วยนางอย่างแน่นอน แค่นี้ยังช่วยชีวิตเจ้าไม่ได้แล้ว จางลั่วเฉินคว้าไปข้างหน้าบิดตัวแล้วเปลี่ยนทิศทาง จากนั้นคุณนางเหยียนหลินก็ใช้อักขระอักษรรูนสิบสองตัวที่เรียงรายกันอยู่ด้านหน้าจางลั่วเฉิน คุณนางเหยียนหลินยิ้มและพูดว่า หยุด ส้มหยุด ตูม อักขระรุนทั้งหมดระเบิดพร้อมกัน ซึ่งปล่อยพลังของลูกบอลเพลิงสิบสองลูกที่กระจายไปทุกคนทุกแห่งทันใดนั้นอักขระทั้งหมดที่อยู่ใต้ดินก็ปรากฏขึ้นเปล่งแสงสีขาวออกมา คุณนางเหยียนหลินหันหลังกลับและพยายามบินหนีอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจู่ๆจางลั่วเฉินก็ปรากฏขึ้นที่ทางออกและจ้องมองนางอย่างไม่แยแส ข้าบอกแล้วไงว่าแค่นี้ไม่พอช่วยชีวิตเจ้าหรอก จากนั้นจางลั่วเฉินก็หายตัวไป ไม่ คุณนางเหยียนหลินกำลังจะหลบแต่จากนั้นนางมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากร่างของจางลั่วเฉิน ตูม เสียงมังกรดังมาจากใต้ดิน จากนั้นจางลั่วเฉินก็แสดงฝ่ามือมังกรโคสารโจมตีไปที่ขุนนางเหยียนหลินทำให้นางล้มลงบนพื้นและบดกระดูกของนางเกือบทั้งหมด จางลั่วเฉินหยิบถุงเก็บของจากขุนนางเหยียนหลินและหยดเลือดของนางก่อนที่จะลุกขึ้นยืนอีกครั้งจากนั้นเขาก็สะบัดเพลิงที่ชำระล้างออกไป เปลวไฟตกลงมาที่ขุนนางเหยียนหลินและร่างกายของนางก็เริ่มไหม้ มีเพียงต้นกำเนิดเซียนของนางเท่านั้นที่ยังคงอยู่หลังจากนั้นไม่นาน จางลั่วเฉินเก็บต้นกำเนิดเซียนของนางลงไปในแหวนมิติของเขาและเดินไปที่พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจซึ่งถูกมัดอยู่บนเสาหินเขามองไปที่ใบหน้าและร่างกายของนางและพูดว่า เหมือนกันมากเหมือนกันทุกประการ พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจกล่าวว่า ฟังดูแล้วเหมือนจะได้พบกับตัวปลอมของข้านะ ถูกต้องจางลั่วเฉินกล่าว พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจยิ้มอย่างเย้ายวนและพูดว่า เป็นปาฏิหาริย์ที่เจ้ารอดชีวิตจากนางได้ เออจริงแท้แน่นอน จางลั่วเฉินเรียกกระบี่โบราณเชิญหยวนและตัดโซ่ผูกมัดเซียนทั้งห้าเส้นบนร่างกายของพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจ จากนั้นพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจก็ล้มลงบนพื้น หลังจากนั้นไม่กี่วินาที พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจก็เปิดรูทวารทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดบนร่างกายของนาง ซึ่งปล่อยเพลิงสีน้ำเงินมังกรไฟหนานหลิงและปราณปีศาจของนางก็พังทลายลง ดวงตาของนางกลายเป็นรูปเปลวไฟ นางดูแตกต่างจากหญิงสาวที่ถูกล่ามไว้บนเสาหินอย่างสิ้นเชิง คนก่อนเป็นเด็กสาวที่ทำอะไรไม่ถูก ตอนนี้นางเป็นนางมารร้ายที่ดุร้าย จางลั่วเฉินรู้สึกได้ว่านางโกรธเขาจึงพูดว่า ถ้าเจ้าต้องการแก้แค้นตอนนี้เจ้าอาจจะจบลงด้วยการถูกจำคุกอีกครั้ง พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจกล่าวว่า จริงเหรอ เจ้ามีพลังที่น่าประทับใจและเราสามารถร่วมมือกันเพื่อต่อสู้เพื่อหาทางออกได้ มีขุนนางอันดับแรกเกือบร้อยคนเราจะต่อสู้กับพวกเขาได้ยังไงจางลั่วเฉินกล่าว พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจขมวดคิ้วและพูดว่าขุนนางอันดับแรกเหล่านี้มาจากไหนกัน เรื่องมันยาวนะข้าจะเล่าให้ฟังหลังจากที่เราออกไปแล้ว ทำตามคำสั่งของข้าถ้าเจ้าเชื่อข้า ข้ารับประกันว่าเราจะสามารถออกไปได้โดยที่มีชีวิตอยู่ จางลั่วเฉินกล่าว นี่เป็นครั้งแรกที่พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจได้พบกับจางลั่วเฉิน ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเพียงคนแปลกหน้า ไม่ใช่เรื่องฉลาดที่จะไว้ใจคนแปลกหน้าในสนามรบ พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจยิ้มและพูดว่า ข้าเคยได้ยินชื่อของเจ้ามาก่อน จางลั่วเฉิน เจ้าเป็นทูตแห่งเทพของโลกกวางหัน และเจ้าฝึกฝนสายเวลาและมิติ ข้าเห็นเจ้าใช้พลังมิติ เจ้าไม่ได้โกหก ไม่แน่นอน พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจเดินไปที่จางลั่วเฉินเขย่าหน้าอกของนางและจูบไปที่ใบหน้าของจางลั่วเฉิน ข้าไม่ต้องการเป็นหนี้ใคร ดังนั้นนี่คือวิธีการตอบแทนเจ้า ถ้าเจ้าพาข้าออกไปจากที่นี่ได้ ข้าจะตอบแทนเจ้าด้วยสิ่งที่ดีกว่า เจ้าตั้งหน้าตั้งตารอมันอยู่หรือเปล่า จางลั่วเฉินเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจ เพราะเขามีแผนของเขาเอง แต่เขาไม่คาดคิดว่าพระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจตัวจริงจะเป็นมิตรมากกว่าตัวปลอม ไม่ดีกว่า จากนั้นจางลั่วเฉินก็เปลี่ยนร่างและหันหน้ากลับไปเป็นหน้าตาของคุณนางเหยียนหลิน แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน